ก็ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ หลังจาก EP ที่แล้วนะครับ ผมได้ขึ้นไปหาผักหวานนะครับ หาผักหวานที่อยู่ภูเขานะครับ ผมก็เลยลงมาดู กระท่อมน้อยคอยรักของผมนะครับ หลังจากที่พายุเข้ามาแบบโอ้โห ยังไม่ได้ลงมาดูเลยนะครับ วันนี้ก็เลยลงมาดูกระท่อมสาวเมินของผมด้วยนี่ทั้งกระท่อมสาวเมินทั้งกระท่อมน้อยคอยรักก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือแปลนเอิดเติดนะตอนนี้นี่ ไม้ก็ ล้มลงมาฟาดกับต้นดอกคูณนะครับนี่ก็มาบดบังวิวทิวทัศน์ของผมนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมา ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เคลียร์พื้นที่ตรงกระท่อมสาวเมินของผม รวมไปถึงแกงผักหวานใส่ปลาด้วยนะครับ เป็นปลาที่ ผมได้ไปหากับพี่ๆนะครับ แล้วก็จะนำมาตากแดดไว้ ผมก็เลยจะ นำมาแกงใส่ผักหวานนะครับนี่ ก็คือ ต้นกล้วยต้นอะไรของผมก็ไปหมดนะครับ ไปตั้ง2ต้นนะ อันนี้ก็โดนโค่นหักลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บรรยากาศก็เหมือนเดิมนะครับ บรรยากาศสวยๆกับวิวสวยๆอยู่ภูเขาอยู่นู่นนะครับ นี่ ต้นไม้ก็ล้มลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรงนั้นก็ล้มใส่กลางนานะนี่ สถานที่หลับนอนของผมนะครับ กระท่อมน้อยคอยรักหรือว่ากระท่อมสาวเมินนั่นเองไปเดี๋ยวผมก็จะเคลียร์ตรงนี้ออกก่อนนะครับ แล้วค่อย ทำกับข้าวนะครับ แล้วก็จะถ่ายบรรยากาศให้ทุกท่านได้ดูในช่วงเย็นๆพระอาทิตย์ตกดินนะครับ อยากจะบอกว่าบรรยากาศตอนนี้คือ สวยมากๆนะครับยิ่งเป็นช่วงพระอาทิตย์ตกดินในช่วงเย็นๆนี้ก็ ยิ่งสวยนะครับ ชอบในบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ แล้วก็ช่วงเช้าๆยิ่งเป็นช่วงที่หมอกลงนี่ก็ยิ่งสวยนะครับ แต่ก็คือถ้าเป็นช่วงหลังจากประมาณ บ่ายโมงนะครับประมาณบ่ายโมงนี้ก็ <laughs> ร้อนนะครับ ถ้าช่วงหน้าแล้งนั่นก็คือ ร้อนจริงๆนะครับร้อนจริงๆถึงร้อนมาก นะครับแต่ถ้าเป็นช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นในหน้าแล้งหน้าร้อนนี่ก็คือ สวยนะครับ มาครับหลังจากที่ผมคิดได้เคลียร์พื้นที่ตรงบริเวณกระท่อมสาวเมินของผมแล้วนะครับผมก็จะมาทำการ จุดไฟเพื่อที่จะ หุงข้าวนะครับเมนูวันนี้ก็จะเป็นแกงผักหวานใส่กับปลานิลแห้งนะครับ มาเดี๋ยวเรามา ก่อกองไฟกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวจะไม่ทันการนะ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ค่ำเร็วนิดนึง หรือเปล่านะโอ้ตัวนี้เป็นเวลาประมาณ6 โมงแล้วนะครับถือว่าค่ำช้านะครับไม่ค่ำเร็วนะถือว่าค่ำช้ามาก6:05 น.แล้วมา เดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวจะไม่ทันการได้กินข้าวนะครับ เพราะว่า จบจาก EP นี้ผมก็จะ เดินทางไปหา แมงจีนายนะครับแมงจีนายแล้วก็จะเป็นพวก เขียดจีนานะครับอยู่ตรงบริเวณทุ่งนา ตรงบริเวณที่ผมไปหาแมงจีนายนะครับก็อยู่ที่แคมป์บ้านนะครับ ก็จะกินข้าวจากตรงนี้แล้วค่อยไปหานะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะทำการหุงข้าวนะตัวนี้ผมก็นี่ ได้ ใส่ข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะ ใส่น้ำตามลงไปนะครับก็จะล้างข้าวก่อนนะ ล้างข้าวประมาณสัก1น้ำนะครับ สัก1 ถึง 2น้ำนะครับผมก็น่าจะล้างประมาณ2น้ำนะครับ เดี๋ยว เมื่อล้างน้ำเสร็จแล้วนะครับผมก็จะทำการ ใส่น้ำอีกรอบหนึ่ง อันเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะทำการค้างหม้อและทีนี้ โห ไฟก็ลุกเกินนะครับถ้าไฟลุกแบบนี้ผมก็ต้องถอยออกนะเดี๋ยวไฟจะไหม้หม้อนะครับ จากที่ผมได้หุงข้าวเสร็จแล้วนะครับไม่ใช่เสร็จ <laughs> คือ ในระหว่างที่ค้างหม้อนึ่งข้าวหุงข้าวนะครับผมก็จะมาเตรียมอุปกรณ์นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นผักหวานนะครับที่ผมได้ไปหามาในช่วงบ่ายนี้นะครับ อันนี้ก็คือแบ่งมาแล้วนะครับแบ่งเอามาทำที่นี่ด้วยแล้วก็ เก็บไว้ในตู้เย็นนะเพื่อที่จะทำในวันต่อๆไปนะครับผมก็ล้างเสร็จแล้วมาจากบ้านนะครับ ในส่วนของปลานั้นก็จะเป็นนี่ปลาแห้งนะครับเป็นปลานิล นะเป็นปลานิลที่ผมไป หามากับพี่ๆนะครับในช่วงกลางคืนนี้พี่ๆก็จะชวนผมไปหาปลานะผมก็จะไปหาปลากับพี่ได้มาปุ๊บก็จะแบ่งกันนะครับก็แล้วแต่ว่าใครจะ เอาไปทำอะไรกินนะครับแต่สำหรับผมก็คือจะเอามาตากแห้งเพื่อที่จะเอาไปทำใน เวลาผมไปแคมปิ้งไปขึ้นป่าขึ้นเขาผมก็จะใช้ปลาแห้งนี้ขึ้นไปด้วยเพื่อที่จะไปประกอบอาหารนะครับ แล้วก็นี่ครับที่ขาดไม่ได้คือเครื่องแกงนะครับเครื่องแกงของผมก็จะมีปลาร้า ผงปรุงรส พริก ข้าวเบือแค่นี้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับส่วนปลาของผมนั้นก็จะทำการ ซอยเป็นชิ้นน้อยๆนะครับเป็นชิ้นน้อยๆเพราะยังไม่ได้ซอยมาเลยอันนี้ก็เอามาเป็นตัวนะครับผมก็เอามาเป็นตัวเลย ก็จะมีตัวประมาณนี้นะครับ เป็นตัวประมาณนี้เลย อันนี้คือผมเลือกปลาตัวน้อยๆมานะครับถ้าเป็นตัวใหญ่ผมก็จะ แยกอีกที่หนึ่งนะครับนี่ เอาปลามา3ตอนนะครับ ตอนนี้บรรยากาศคือกำลัง บรรยากาศมีหมอกครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูหมอกก่อนนะครับตอนนี้หมอกลงเยอะมาก หมอกมาในช่วง หน้าร้อนนะครับโอ้โหเดี๋ยว โอ้โหมาเดี๋ยวผมพาไปดูหมอกก่อนอันนี้ก็คือเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพาไปดู ตอนนี้หมอกกำลังลอยอยู่บนบริเวณภูเขานะครับ ในเวลาประมาณ 6:30 น.นะ โอ้โหใครจะเชื่อนะครับว่าในช่วงหน้าร้อนนี้ก็ จะมีหมอกลงด้วยนะครับไม่ใช่ควันไฟนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมอกหรือว่าเป็นไอดินนะครับไอดินที่ฝนเกิดจากฝนตกนะครับมันก็จะเกิดไอดินประมาณนี้นะ พร้อมกับบรรยากาศในช่วงเย็นๆนะครับแล้วก็จะมีเสียงกบเสียงเขียดฮ้องนะครับนี่ ตรงบริเวณ กระท่อมสาวเมินของผมนั่นเองนะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศในช่วงเย็นๆนะครับ สวยงามมากๆนะครับเหมาะแก่การมานั่งชมพระอาทิตย์ตกดิน พร้อมกับจิบกาแฟเบาๆในยามเย็น นะครับ ยิ่งเป็นช่วงเช้าๆนะครับช่วงเช้าๆเราก็จะเห็นเป็นทะเลหมอกที่อยู่ตาม ไหล่เขานะครับ หรือบ้านผมเรียกว่า ไอน้ำนะครับนี่โอ้สวยงามมากครับผม สวยงามจริงๆในช่วงเย็นๆนะนี่ ยิ่งเป็นช่วงหน้าฝนก็ยิ่งสวยนะครับตรงบริเวณนี้ บรรยากาศดีๆมีที่กระท่อมสาวเมินของ ผมเองนะ สวยงามมากครับ อยากจะบอกว่าสิ่งที่ ไม่น่าเกิดขึ้นก็ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ ไฟไหม้หม้อของผมไปครึ่งหนึ่งนะครับโอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าไฟจะไหม้หม้อนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะว่าไหม้ขนาดไหนนะ สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นได้นะครับ โอ้ยไหม้ไปครึ่งหนึ่งนะครับ เนี่ย ไหม้ไปฝั่งทางนี้นะครับแต่ฝั่งทางนั้นยังเหลือให้ผมได้กินอยู่นะครับโอ้ นี่แหละครับผมไป <laughs> เหตุของการไปดูน้องหมอกนะครับตื่นเต้นกับ หมอกนะผมตื่นเต้นกับหมอกครั้งแรก ก็เป็นการตื่นเต้นกับน้องหมอกนะครับในวันนี้ก็เลยทำให้หม้อของผมนั้น ไฟไหม้นะครับไฟไหม้ไปครึ่งหนึ่งนะเดี๋ยวผมก็ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งก็จะทำกับข้าวกินนะครับก็จะ ทำน่าจะกินได้ประมาณโอ้ไม่มากนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ยัง ก็กินได้นั่นแหละครับโอ้โหไม่น่าเลยน้องหมอกนี่ ก็รีบไปดูน้องหมอกเกินนะครับจนลืมไปว่ายัง หุงข้าวทิ้งไว้อยู่ก็เลย ไฟไหม้หม้อเป็นที่เรียบร้อยนะครับไปเดี๋ยวแกงให้เสร็จนะครับแกงให้เสร็จก็ถ้ากินไม่ได้ก็จะเอากลับไปกินที่บ้านนะครับ <laughs> พูดแล้วก็ตลกนะครับพูดแล้วก็ตลก ก็คือ ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากนะครับก็คือไวมากๆเลยนะ โอ้ไม่น่าเชื่อว่า <laughs> ไฟจะไหม้หม้อของผมนะครับมาเดี๋ยวผมก็จะ ทำการ แกงผักหวานนะครับเดี๋ยวดู เวลาตักข้าวก่อนนะครับว่าทำได้หรือเปล่าถ้าทำไม่ได้ผมก็ น่าจะเอากลับไปรับประทานที่บ้านนะครับ โอ้โห ไม่น่าเลยนะครับมา อันนี้ก็เตรียม น้ำนะครับผมก็จะใส่น้ำลงไปในหม้อของผมแล้วอันนี้ก็จะเป็นส่วนเครื่องปรุงนะครับที่ผมได้เตรียมมานะ นี่ โอเค เสร็จแล้วก็จะทำการ สับปลานะครับผมก็จะสับในเขียงน้อยของผมนี่แหละนี่ ก็มีปลาประมาณ3ตัวนะครับนี่ 3-4 ตัวที่จะ ทำในวันนี้นะครับก็จะทำเป็นชิ้นพอดีคำนะครับก็ไม่เล็กมากเกินไปนะครับนี่ จริงๆปลานี้ก็คือ ควรที่จะ เอาไปใส่น้ำก่อนนะครับมันจะได้สับง่ายๆนะแต่นี้ผมยังไม่ได้ใส่น้ำ ผมสับไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของปลานะครับที่ผมได้ ทำการสับไว้นะครับนี่หัวก็มาทั้งหัวเลยนะครับนี่ ผมก็จะใส่ชิ้นประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้เล็กเกินไปนะครับแต่ก็ใหญ่พอดีคำอยู่นะนี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ผักหวานที่ผมได้ล้างมาจากบ้านนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ข้าวของผมนั่นเองนะครับไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับนี่ น้ำในหม้อผมก็ เริ่มเดือดแล้วนะครับนี่ แต่ก็ ต้องคนบ่อยๆนะครับผมว่าไม่ใช่ผมว่า ผม ใส่ข้าวเบอนะครับข้าวเบอหรือว่าข้าวหมานั่นเองเราต้อง คนบ่อยๆหรือว่าคลนบ่อยๆนะครับ ไฟก็ไม่ให้แรงเกินไปนะครับเดี๋ยวมันจะไหม้หม้อของผมนะหม้ออันนี้คือไหม้ไวมากๆนะครับแล้วก็เดือดไวด้วยนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็คือฟังเสียงกบเสียงเขียดไปด้วยนะครับนี่พระอาทิตย์ก็ตกดินตรงแสงแดงๆตรงนั้นนะครับ บรรยากาศดีๆมีที่กระท่อมสาวเมินของ พรานหมีนะครับ รถก็ ผ่านอยู่นะครับรถก็ผ่านอยู่นี่ รถก็จะผ่านตรงบริเวณเส้นข้างบนนะครับ นานๆทีรถจะผ่านนะเส้นนี้แล้วก็จะมีกีตาร์นะครับตอนแรกว่ากะว่าจะ ดีดกีตาร์ด้วยชิวๆนะครับตื่นเต้นเยอะเกินไปนะวันนี้ก็เลยยังไม่ได้ดีดเอามาเฉยๆนะครับ ก็เป็นกีตาร์ของหลานผมนะครับกะว่าจะเอามาซ้อมดีดกีตาร์ ชิวๆชมบรรยากาศไปนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ นั่งฟังเสียงกบเสียงเขียดร้องไปพลางๆก่อนนะครับพร้อมกับ แกงผักหวานใส่ปลา พร้อมด้วย <laughs> ข้าวไหม้หม้อ น่าขำมากครับวันนี้ ในระหว่างที่หม้อเดือดแล้วนะครับผมก็จะ ใส่ปลาลงไปนะครับนี่ใส่ลงไปเลยนะครับผมใส่ปลาก่อนนะเพราะว่า ผักนี้ผมจะใส่ที่หลัง ผักมันสุกเร็วนะครับแต่ว่าปลานี้ก็ต้องให้มันสุกก่อนนะครับ ใส่ลงไปเสร็จแล้วก็คลนนะครับคลนหรือว่าโครนนั่นเอง นะ กลัว ข้าวเบื่อมันจะติดหม้อแล้วจะทำให้ข้าวมันไหม้นะครับมันจะกินไม่อร่อยเหมือนข้าวอันนี้นะครับ มาครับหลังจากที่ แกงปลาของผมนั้น สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ใช่สุกนะครับคือปลาสุกแล้วผมก็จะทำการชิมแล้วก็จะใส่เป็นผักหวานนะครับ ถือว่าอร่อยมากๆนะครับมาเดี๋ยวเราจะมาใส่ผักหวานกันนะครับผมก็จะ หุบพึกใส่เลยนะครับนี่ชูบ ก็เป็นอัน เสร็จสิ้นนะครับทีนี้ โอ้โหกลิ่นมาแล้วครับกลิ่นเริ่มมาแล้วนะ น่ารับประทานนะครับทีนี้ เรียบร้อย เดี๋ยวถ้าเติมผักหวานลงไปแล้วมันก็จะ กลิ่นมันก็จะเป็นอีกแบบนะครับแล้วมันก็จะหวานๆขึ้นมานิดนึง อร่อยนะครับทีนี้ก็อร่อยเลยแต่ข้าวของผมนั้น คือผมดูแล้วนะครับมัน ไม่สามารถกินได้เลยนะ กลิ่นก็คือ ไหม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็อาจจะเอากลับไปกิน ที่บ้านนะครับ คือเศร้ามากๆเลยนะ อุตส่าห์หุงข้าวแบบโอ้จะกินกับแกงผักหวานแซ่บๆนะครับ แต่ว่า ไฟก็ไหม้หม้อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะเหลือแค่ แกงผักหวานกับปลานะครับ ส่วนข้าวก็น่าจะเอาไป ให้ไก่นะครับ ให้ไก่อยู่ที่บ้านนะ สำหรับ EP นี้ก็จะ ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็จะ ไปหาก้านเขียดก่อนนะครับ แต่ก็ต้อง ก่อนจะไปก้านเขียดผมก็น่าจะกินข้าวก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามการรับชมจนจบคลิปนะครับสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ข้าวมันไม่หม้อนะครับ ก็เลยต้องเอาไปกลับไปกินที่บ้านนะ สวัสดีครับ เจอกัน EP หน้าครับผม